สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องครัว kunya channel นะคะ วันนี้ก็นำผัดฉ่าปลาดุกนะคะ เมนูผัดฉ่าปลาดุกนี่คือที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อันดับแรกเราก็จะนำกระชายผ่าเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้า กระเทียมนะสับนะคะ ลงผัด ผัดจนได้ที่จนหอมนะคะ เห็นไหมเราจะต้องใช้เวลาช่วงนี้ผัดให้หอมค่ะ อันนี้ค่ะ พอเริ่มจะได้ที่แล้วเราก็จะเตรียมปรุงนะคะ โดยการใส่ซอสหอย ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเราก็จะใส่มะเขือเปราะนะคะ ลงไปผัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เราก็จะใส่ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครไม่ชอบผงปรุงรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราก็ใส่เฉพาะน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำพริกหยวกแล้วก็พริกไทยสดนะคะ ลงผัดคลุกเคล้า ตอนนี้ก็มีความหอมโชยขึ้นมาแล้วค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมากๆค่ะ เราก็จะเห็นว่าถ้าน้ำมันแห้งไปนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำนะ ใส่ให้พอขลุกขลิกนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ พอคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมปลาที่เราทอดเอาไว้แล้วนะคะ นี่ ปลาที่เราทอด ใส่ใบมะกรูดก่อนนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับปลาเราก็เตรียมทอดเอาไว้แล้วนะคะ ได้ที่แล้วทุกอย่างเราก็จะเอาปลาที่เราทอดเอาไว้ลงคลุกเคล้ากับน้ำผัดของเรานะคะ จะมีความอร่อยมาก หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะคะ kunya channel ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านที่รับชมคลิปทำอาหารคุณย่ามาโดยตลอดค่ะ